ก็แน่นอนว่า 5 เขต 5 คนของสุพรรณบุรีก็ตั้งใจว่าโอ้โหยังไงก็ต้องกวาดมาให้หมดให้ได้ แต่ว่าเขาก็จัดเวทีปราศัยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ 10 อำเภอไปปราศัยมาหมดเลยเมื่อวานปิดท้ายแล้วค่ะ เป็นอำเภอที่ 10 นะคะ ก็คือที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะนำโดยคุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะ ก็บอกว่าเนี่ยไปหาเสียงมาครบแล้ว 10 อำเภอของสุพรรณนะกระแสตอบรับดีแล้วก็ได้รับความอบอุ่นก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับนะคะ ต่อจากนี้ว่าที่ผู้สมัครสสสุพรรณบุรีทั้ง 5 คนก็จะลงพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งและผู้บริหารพรรคก็จะสรุปจบกันอีกครั้งหนึ่งก่อนวันลงคะแนนเลือกตั้ง แล้วก็ยอมรับว่าพื้นที่สุพรรณเนี่ยก็ยังมีจุดเสี่ยงที่พรรคชาติไทยพัฒนาจะแพ้จะสอบตกด้วยปัจจัยที่คนสุพรรณบุรีไม่เลือกเราและเลือกผู้สมัครพรรคการเมืองอื่น ทั้งนี้พรรคก็จะไม่ประมาทเพื่อลดความประมาทและเพิ่มความมั่นใจของผู้สมัครก็เลยต้องปราศัยทั้ง 10 อำเภอ แล้วก็บอกด้วยว่ามีหลายพรรคเสนอตัวมารับใช้ แม้พรรคชาติไทยพัฒนาจะทำงานมาเนิ่นนานแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะ ต้องรักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้ยังไงก็ตามการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนหรอก มีคนบอกว่าช้างล้มยิ่งดัง แต่พรรคไม่ใช่ช้างใหญ่แต่จะประมาทจะไม่ประมาททั้ง 5 เขตต้องครองใจประชาชน เอาคะแนนเป็นอันดับที่ 1 ทั้งสสและพรรคให้ได้ค่ะ
มาลงพื้นที่ปราศัยทั้ง 10 อำเภอนั้น เป็นการตอกย้ำให้กับว่าที่ผู้สมัครของเราทุกๆ คนทุก ๆ เขตด้วยว่าต้องทำงานกันอย่างหนักหน่วง แล้วก็ทำงานกันอย่างห้ามกระพริบตานะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้รู้กันนะครับว่ามีหลายพรรคก็เสนอตัวเข้ามารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ดังนั้นในฐานะที่เราทำงานกันมาเนิ่นนานนะครับห้ามประมาทแล้วก็ต้องรักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้นะครับ จุดเสี่ยงก็คือว่าจะสอบตกนี่แหละค่ะนะครับนี่คือจุดเสี่ยงนะครับ ปัจจัยที่ว่าเขาจะไม่เลือกเราไปเลือกพรรคอื่นนะครับแล้วก็ไปเลือกผู้สมัครคนอื่น อันนี้แหละคือจุดเสี่ยงนะครับไม่มีอะไรที่แน่นอนในวงการการเมือง เราเห็นมาหลายครั้งเวลาช้างล้มนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งล้มก็ยิ่งดัง ดังนั้นวันนี้สุพรรณบุรีของเราเรายังไม่ใช่ช้างใหญ่ แต่เราจะต้องไม่ประมาทเช่นกัน เพราะว่าทั้ง 5 เขตในสุพรรณเราจะต้องครองใจของคนสุพรรณนะครับแล้วก็เอาคะแนนเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเป็นว่าที่นะครับผู้สมัครด้วยแล้วก็จะต้องเป็นสสของสุพรรณให้ได้ทั้ง 5 เขตนะครับ
จะช้างน้อยช้างใหญ่ช้างจัมโบ้ก็ห้ามล้ม รอบนี้เสียหน้าไม่ได้สุพรรณบุรีทั้ง 5 เขตต้องครองใจประชาชน ส่วนอ่างทองชัยนาทจะส่งผู้สมัครหรือไม่ คุณท็อปวราวุธบอกว่าเดี๋ยวรอประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคอีกที เพราะว่าชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขาไม่ส่งครบ 400 เขตอยู่แล้ว เขาจะเลือกโฟกัสเป็นบางจุดจุดที่นะครับคุ้มค่าและมีโอกาสได้ผู้แทนเท่านั้นที่จะส่ง
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าถ้าส่งสัก 120 เขตนี่ก็เก่งแล้วสำหรับชาติไทยพัฒนา
เขาตั้งเป้าที่ 25 คนเองนะคะ
ครับ